สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
ขาป้าแดงดูดีๆนะคะ
มันหมุนมาพี่น้องคนเฮียหมดเลย
ของหนูเนี่ย
โอ
เป็น้ชาเขียว
ยไปกะ จะเสียจังไดกับอันเน็ตแม่
ที่มาทำเป็นเมี่ยง
อยากไปทั้งพุ่นเด้นะเห็นบ่
แล้วก็ผสมสมุนไพร
นี่นะคะ
อ่านเพราะชื่อว่าเป็นมะลิพิษก็เลยกิน
กรมทางหลวงนะคะมาตัดหญ้าแล้วเด้อค่ะพี่น้องตัดหญ้าข้างทางไว้ถ่าแล้วเด้นี่
ลองดูนิดนึงคะ ย้ำอีกทีนึงเราเป็นชาเขียวนะคะ ชาเขียวมาทำเป็นชาเมี่ยง
เดี๋ยว ถ้าประชาคมผ่านนะคะ
นะคะผ่านกระบวนการ
ก็น่าจะมีไฟมาติด
หมักเป็นเมี่ยงแล้วก็มีเรื่องของนวัตกรรมคือเรื่องของ
ไฟส่องสว่างมาติดนะคะ
วิทยาศาสตร์มาด้วย
เป็นสัญญาณดีแล้วนะคะ เนี่ย
ที่ต่อลำไส้โดยตรง
ชัดอยู่บ่คะชัดอยู่บ่คะ
ออกแบบเป็นอาหาร
<laughs> เดินออกมาไกลไกลไกลมากแล้วนะนี่
หนึ่ง
มันชัดอยู่ไหม
ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก
ตอบไม่หน่อยเด้อชัดไหม
สองไม่ใช่ยาลดความอ้วน
อ๋อ
สาม
แจ้งโลดค่ะ จัดไปโลด
เป็นอาหารเชิงร้อน
เบื่อ เบื่อนายเนาะ มัวมากเลยเหรอคะ มัวมากนะคะ ก่อนเชื่อจังไดเขาจะอยู่แค่แค่นี้หรือสิไปโตเนาะพี่น้อง นี่นะคะ ชัดมาก <laughs> ผู้หนึ่งว่ามัวผู้หนึ่งว่าสัตว์ ว่าข่อยอยากให้มาเห็นนี่แหม่กรมทางมันมาเห็ดอันนี้แหม่ มาเห็ดอันตัดหญ้าข้างทางนะคะ กรมทางนะคะ ดูได้ใช่ไหม พอลีก็จะสิแก้ปัญหาจังไดกับอัน เน็ตนะคะ กับอันสัญญาณโทรศัพท์เนาะ นี่ กรมทางหลวงนะคะ ได้มา ตัดหญ้า ข้างข้างทางเนาะ ตัดหญ้าข้างทางนะคะ อาจจะเป็นสัญญาณดีนะคะ เพื่อจะติดตั้งไฟก็ได้เนาะ ค่ะ ไม่ชัดไม่ชัด <laughs> โอ้ยข้อยเสียจังใด <laughs> ข้อยอยากให้เห็นนี่นะเมีย การทำงานของกรมทางหลวงนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามา เขาเรียกว่าอย่างล่ะ มาเบิ่งการทำงานของเพิ่นเนาะเพิ่นมาตัดหญ้านะแม่ตัดหญ้าริมทางนะแม่ให้มันสะอาดสะอาดเนาะ ค่ะ อยู่ที่สัญญาณเนาะพอลีใส่อันไล่เดือนแล้วเด้พี่น้อง ใส่ไล่เดือนแล้ว นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือ ของที่ ลุงพลเขาทำทำไว้เด็กพี่น้อง แกอ่าลอกคลองนะคะ เพื่อที่จะทำอ่าการกักเก็บน้ำเนาะ ปีนี้นะได้ผลนะคะ ได้เห็นผลแล้วนะคะ ชาวนาดำนากันแล้วเด้อพี่น้องดูน้ำจากมองนี่ล่ะไปใส่นาก็ได้ อืม ไปต่อ <laughs> ชัดไหมคะ โอ้ย เอฟ ซี ก็จนเฮียหมดนะคะ นี่ กรมทางเพิ่นก็มาตัดหญ้า ข้างทางให้มันสะอาดสะอาดเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณกรมทางหลวงนะคะ ที่เข้ามาช่วยพัฒนานะคะ ตัดหญ้าตรงบริเวณริมทางเนาะ ให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะคะ ให้มันดูดูดีขึ้นเนาะ ทูรายเดือน แรง แรง โอ้ ทูเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นกรมทางหลวงนะคะ ของมุกดาหารนะคะ อ่าตัดหญ้านะคะขออย่าไปคุยกับหัวหน้าเพิ่นเด้ ขอยอย่ามันบ่มีสัญญาณ <laughs> ค่ะ อย่าไปคุยกับหัวหน้าเสือเหลืองอะนะผู้ยืนคุมงานอยู่น่ะแม่ <laughs> ค่ะ ขอยยานบ่มีสัญญาณนะคะ ขอยยืนถ่ายอยู่นี่แล้วเนาะ น้ำลายแล้วได้นี่ ได้น้ำแล้ว ตะกี้ไม่ได้ห้อน้ำ
มาเพื่อให้ซอยครับ ให้ไปเพื่อที่ตกตอนครับ สาธุสาบัดซอยสาซอยครับ
นี่นะคะหญ้าที่มันอยู่ริมทางนะคะ ก็จะตัดแล้วก็ให้มันดูดู ทำให้ทัศนียภาพในการมองเห็นนะคะ ดีขึ้นเนาะ อืมค่ะ มัวมัวนะคะ อดเอาพี่น้องอดเอา เดี๋ยวถ่ายผลงานตรงนี้ก่อน ผมทางนะคะ มาแล้วเด้อ เพิ่นก็ย่านถือดอกไม้นะแม่เพิ่นก็เลยเว้นไว้เด้อค่ะ ตรงนี้นะคะ มันมีดอก มีดอกดาวเรืองเนาะ ค่ะ โอ้ข่อยสิเฮ็ดจังไดกับเน็ตข่อย <laughs> เฮียหมดแล้ว เอฟ ซี ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องอ่าเรื่องที่น่าชื่นชมของกรมทางนะคะอ่ามาช่วยมาช่วยตัดหญ้านะริมถนนนะให้ทัศนียภาพในการมองเห็นนะคะ ของถนนบ้านกกอกนะคะ ดีขึ้นเนาะ
อาจจะต้องห้าจอดไปได้ตรวจสอบรักษารักษารัก
อันหกๆนะคะสิตัดออกนะคะตัดออกแล้วมันก็สิเบิ่ง
ษาทุกอย่าง ครับ
สวยงามนะคะ เริ่มตัดตั้งแต่ตรงที่จอดรถนะคะ ก็คือตรงหัวสะพานเนาะ เริ่มตัดมา จากตรงนั้นนะคะมา มานะคะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ก็จะไม่มีหญ้าเนาะ ไปหาหมองมันสัตว์บ่พี่น้องบ่ นี่นะคะ แม่ย่าโสระพีของเราเนาะ แล้วก็องค์ปู่เราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่ามองไปก็จะ สะอาดสะอ้านขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้องขอบคุณกรมทางหลวงนะคะ ค่ะ หัวหน้าที่อยู่ข้างหลังก็จะ
เรียน
ใช้
ตามตา
พ้า ฟันซ้ำอีกทีหนึ่งเนาะ
กล่อง
ดีมากๆนะคะ กรมทางหลวงของมุกดาหารนะคะ นี่นะคะ อันไหนที่เป็นดอกไม้เขาก็จะเว้นไว้เนาะอันไหนที่มันเป็นหญ้านะคะ ก็จะตัดออกนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เน็ตข่อยพอดี <laughs> เราต้องโดนกันดีตัดหญ้าโอ้ของกรมทางเองค่ะกรมทางมาเองค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ